สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ก็ ผมก็จะมาเก็บเห็ดรอบบ่ายนะฮะ รอบเช้าเราก็เก็บไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบบ่าย ก็จะมาเก็บเห็ดอีกนะฮะ นี่ก็เป็นเห็ดนางรม นางรมดำนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเห็ดนางรมเลยนะครับ เห็ดทำจากฟางข้าวครับเพื่อนๆ เก็บเห็ดรอบบ่ายกันครับ เก็บทั้งวันแล้วครับวันนี้ เก็บตั้งแต่ตอนตีสาม แล้วก็บ่าย แต่ตอนเย็นเก็บอีกนะฮะ เก็บสามเวลาเลยครับผม ผมจะเลือกเก็บเอานะฮะ เก็บเอาเฉพาะดอกที่แบบ โตเต็มที่แล้วนะครับ โอ้เก็บมือเดียวก็เก็บยากหน่อยนะฮะทุกคน พาเพื่อนๆมาดูนะฮะ เห็ดทำจากฟางข้าวนะฮะ ก็ออกเหมือนกัน ออกดีเหมือนกันครับ ออกทุกก้อนเลยนะครับ อื้อหือ ติดแน่นมาก ช่อนี้ เก็บมือเดียวครับผม แต่เราใช้มือนึงจับถุงไว้ก็จะเก็บง่ายครับ แน่นมากครับทุกคน โอ้โห ดึงไม่ออกครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดหน้าแรกนะครับ เห็ดนางรมดำ เก็บหน้าแรกครับผม อันนี้คือชั้นบนนะครับ ออกดกมากนะครับทุกคน เห็ดทำจากฟางข้าว ค่อยๆเก็บไปนะฮะ ด้านบนก็มีอีกนะครับ ชั้นบนนี่ ก็จะเลือกเก็บเอา ดอกที่โตๆแล้วนะครับ เก็บได้แล้วครับ เห็ดนางรมก็ทำง่ายครับ ทำหน้าร้อนก็ทำได้อยู่นะฮะ ผมก็จะลงแต่เห็ดนางรมทั้งหมดเลย ช่วงหน้าร้อนนะครับ เห็ดนางฟ้าก็จะพักไว้ก่อน นี่ครับทุกคนเต็มหมดแล้วครับ เต็มตะกร้าแล้วครับ เก็บแป๊บเดียว เก็บยังไม่หมดนะครับ อันนี้เก็บได้แล้วครับ อันนี้มันออกเยอะนะครับ มันมันโตแล้วครับเนี่ยเห็นดอกเล็กๆแบบนี้แต่มันโตแล้วครับ เพราะว่ามันออกดอกเยอะนะฮะ ดอกเยอะ มันไม่โตได้อีกแล้วนะครับ เต็มที่ได้เท่านี้นะ ถ้ามันออกช่อ หนึ่งช่อแต่ดอกออกดอกไม่เยอะอย่างเงี้ย มันก็จะ ดอกโตนะครับ ถ้าดอกเยอะมันก็จะดอกเล็ก มันแย่งอาหารกันนะครับ โอเค เยอะมาก แต่ดอกยังไม่โตเต็มที่นะฮะ ผมก็จะไม่เก็บเอา ผมเลือกเก็บเอานะฮะ เห็ดนางรม นางรมดำ ก็มีเห็ดนางฟ้าด้วยครับ เห็ดนางฟ้าก็จะหงิกนะฮะ ถ้าอากาศเย็น เดี๋ยวผม ค่อยมาเก็บ อันนี้น่าจะ โอ้โห อันนี้ได้แล้วครับ เกือบไม่เห็นแล้ว โอเคครับ เพื่อนๆ เมื่อกี้ก็พอดีมีสายเข้านะฮะ ก็เลยคลิปก็ตัดไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูเห็ดอีก อีกโรงเรือนหนึ่งนะฮะ ที่กำลังจะออกนะฮะ เป็นเห็ดนางรมครับผม อยู่ในโรงเรือนนี้นะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นเห็ดนางรมอีกอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ นี้ยังเก็บไม่ได้นะครับเพื่อนๆนี่ก็ ยังเก็บไม่ได้ครับเห็ดนางรมทำจากฟางข้าวครับ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังจะออกนะครับผมที่กำลังจะได้เก็บ นี่ฮะพาเพื่อนมาดูนะฮะ ว่าทำจากฟางข้าว ได้ผล ดีเหมือนกัน เหมือนกับทำจากขี้เลื่อยนะฮะ พาเพื่อนมาดูก่อนนะคอยดูไปนะออกทุกก้อนเลยนะครับ เห็ดออกทุกก้อนครับผม นะครับ อันนี้ชั้นล่างสุดนะฮะ ชั้นล่างสุดชั้นบนก็มีนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่มีกระดาษปิดหน้าก้อนอยู่นี่ครับอันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่กำลัง เชื้อใกล้จะเต็มแล้วครับ ก็จะเปิดต่อกันจากรุ่นนี้นะฮะ นี่ครับ ออกดีนะครับออกทุกก้อนนะฮะเพื่อนๆ ผ่านเพื่อนดูก่อนฮะ เดี๋ยวถ้ามีก้อนไหนเก็บได้ผมก็จะเก็บไปเลย เนี่ยอย่าง อย่างช่อนี้เก็บได้อะ แต่เก็บไปเลยนะครับ ครับเพื่อนๆ เป็นหน้าแรกนะฮะ ออกดี นี่อย่างก้อนนี้เก็บได้ครับ เก็บไปเลยนะฮะ ก้อนนี้เก็บได้ เก็บไปเลยนะครับ อันไหนพอเก็บได้เราก็เก็บไป เดี๋ยวผมก็จะต้องรดน้ำอีกนะฮะนี่ เพราะตอนนี้อากาศเริ่มร้อนนะฮะ นี่ครับ อันนี้ชั้น มีสามชั้นนะฮะ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองอยู่ตรงนี้นะฮะชั้นตรงกลาง นี่ชั้นที่สอง ก็มีชั้นที่สามครับชั้นบนสุดนี่ครับชั้นที่สาม นี่ชั้นที่สามนะฮะบนสุด ออกทุกก้อนนะครับเพื่อนๆ พาเพื่อนมาดูนะฮะ เห็ดทำจากฟางข้าวนะครับ